คุณแม่จุไรรัตน์ คุณแม่จุไรรัตน์รักไพฑูรย์เนี่ย ประธานองค์พระประธานที่จะนำไปประดิษฐานแล้ว พร้อมด้วย น้องชาย โยมแม่ใหญ่เพื่อนมาเบิ่งซื้อได้เด้อเห็นไหมเบิ่งซื้อไปทางไหนไปกราบทุกคนผู้มีน้ำใจงาม ท่านหดพอน้ำใจแห้ง ดูชื่อด้วยดูชื่อเจ้าภาพประธานที่มีพลังแล้วเมื่อเข้ามารับบุญบารมีกระแสความดีชาวจังหวัดนครพนมและจังหวัดใกล้เคียง โดยบุญบารมีของท่านแผ่ไพศาลหายเหนื่อยเลย เมื่อคืนนี้ก็ถูกทดสอบตอนนี้ก็จบปริญญาชีวิตแล้ว <laughs> การเปิดให้ดูให้ชมก็ก็จะเป็นเวลา ที่นอนนะก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเรื่องว่าตั้งใจ ห้าโมงสามสิบนาทีจะได้เริ่มประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา มีการร่วมกันไหว้พระสมาทานศีลฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์โอกาสนี้ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญที่หน้าศาลาการประเรียนลมอากาศพัดเย็นสบาย ไตรพวกเราทั้งหลาย ก็จะประกอบกองการละกุศล ร่วมกันไหว้พระเล็กๆน้อยๆถ้าว่ามีความพร้อมกับมาทำบุญนะเพื่อนเด้อกับ สมัยเพื่อนละ ประกอบพิธีทางพระพุทธศาสนา ฉะนั้นการแม่นเฮามีเอาก็คือเอาภาพโอกาสไปเล่าความตั้งใจให้ฟังเลยโอ้ยหลวงพ่อพวกผมตั้งใจครั้งแรกเนี่ยจะมาป้นหลวงพ่อเหมือนท้องฟ้ามหาสมุทรเหมือนพระโพธิสัตว์น้ำใจงามและโจรอยู่ในก๊กในกลุ่มเดียวกัน อะไรเนี่ยประกาศเลยว่าวัดนี้ใครห้ามแตะ
เพราะว่าบ้านกลางเมื่อปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้นะ เอ่อ
ยังอยู่ใช่ไหม เอ๊ะกล่องรู้สึกเอาลงมาแล้วข้างในอยู่ข้างในสลามาเอาบุญเอากุศล นำพี่น้องทางกรุงเทพเพิ่นเอาบุญเอากุศลนำ เหมือนใจสมจิตอ่าไม่ใช่สมจิตจงจอหอนะ เหมือนใจสมจิต พูดไม่เป็นศัพท์สำเนียงภาษาก็จะได้เอาไม้ยาวได้ พร้อมเลยนะ เอาละพร้อมแล้วนะตอนนี้นะ และในด้านก็ขอเชิญคุณแม่สมใจ ถามว่าเรามีบุญจึงได้มานั่งอยู่ตรงนี้เอาละตั้งอกใจตั้งอก มังนามาสา มิกราบ นามา มิกราบ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ วิทุ อนุตตโร ไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขา สัมปันโน เมตตาไมตรี กรุณามุทิตาอุเบกขา มุทิตาอุเบกขา รามิสัม